ช่วยกันทั้งบ้านเลย
มาดูว่าอร่อยเปล่าอ่ะมีอะไรบ้าง
ไหนมีอะไรบ้างน้องหนูโชว์พี่สิ
เดี๋ยวกันนะคะพี่กลาง
อุ้ยมีเห็ดด้วยพี่ซีมีมะเขือเทศมีเห็ดมีหลายอย่างเลย
เออ
อ่ะพี่กลางใส่จาน
ต้องล้างจานอีกแล้ว
ไม่เป็นไรเทไป
เออเขาก็ใจทำนะ
เทหมดเลย
เทมัน
เทกลับถุงนะ
ไม่เทไม่ไม่
แต่บอกว่าชิมหน่อยเดียวอะ
ก็ชิมหน่อยเดียวไงมัน
ไม่เดี๋ยวต้อง
ครบยังไงเทหมดเลยไม่รู้ว่าเยอะเยอะขนาดไหนอ่าโอเค
อ่ะก็เอาถุงนั่นดิถุง
อ่ะที่เชซีมาชิม
Okay, you can have first.
เอาถุง
แม่มันมัน
มัชรูมภาษาอังกฤษเรียกว่า
อ่ะมัชรูม
อร่อยเยอะอร่อย
ถ่ายแม่ถ่ายแม่อร่อยไหมแม่
อร่อย
กินอะไรมันม่วงอ่ะกินแครอท
อืมอร่อย
โพอาแครอมาฟ้า โอเค